สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับฮะ
ฮะ น็อตมันหายไปไหน
ไหน
หืม
น็อตพี่ถอดออกเป็นน็อตขา ตอนนี้เจ้าม้าแดงก็ เตรียมพร้อมลุยนาปีแล้วครับ ปีนี้ถือว่าซ่อมไม่เยอะ ดูสภาพ สภาพแต่ปีที่แล้วครับโอ้สนิมสิแตกแล้วพี่น้อง <laughs>
ไม่มีล้าง
ม้าแดงก็สี่ปีแล้วครับ หมดงวดปีนี้ปีสุดท้ายปีที่ห้า ตอนนี้เราก็ถอด ปีที่แล้วเปลี่ยนสกรูตัวนี้ครับ สอง ตัวไหนไม่ได้เปลี่ยน
เด็กที่ดินเขา
ฮะ
ต้นสีเหลืองมากแล้วสีเขียวไม่ได้ดู
เนี่ยครับเดี๋ยวจะมาดูตัวนี้บอกเคล็ดลับวิธีนิดหน่อย ความรู้เล็กน้อยครับ ดอกจอก แห้งกริบเลยพี่น้องจระบีไม่มีเลยครับเนี่ย อู้ถ้าใส่ปีนี้แตกแน่ๆเรือเนาะ ดูลูกปืนครับลูกปืน เนี่ยลูกปืน <laughs> ลูกปืนหลวม
พอแค่ซี่น็อตเนี่ยเนาะ
โชคดีเลย แล้วจะเปลี่ยนสกรูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเปลี่ยน หันอ่ะเออ ตัวนี้มันจะเป็นใบมันหนาสิออก เฮ้ย ตัวนี้หรือเปล่าวะ
นี่หอยหมุน
เดี๋ยวนะ เราจะเปลี่ยนสกรูนะครับเดี๋ยวถอดตัวท่อก่อน ยังไงวะ
อันนี้
มันไม่มีสมุดคู่มือการซ่อมเหมือนคูโบต้านะครับ หลักการซ่อมง่ายๆก็คือ เดาหา
กูเกิล
<laughs> Google ถอดถอดถอด น่าถอดใบนี้เลยมันสิดึงออกมาได้เลย
เบอร์ยัง
นี่นี่นี่ เบอร์สิบเบอร์สิบ ถอดใบปัดเขา ถอดใบปัดเขาสี่ใบนะครับน่าสิดึงออกมาได้เลย คิดว่านะ
ท้ายแดง
นี่ครับ สกรูตัวนี้หมดสตูปั่นข้าวเข้าถังหมด พอหมดปุ๊บ มันปั่นข้าวไม่ได้มันจะมาอัด มันจะมาอัดอยู่แถวห้องตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะทะลุ จะสึกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปะตรงนี้
มันเป็นพระของมันค่ะ
ตรงนี้ก็ขาดฮะ
เป็นพระของมันสึก
ฮะ อย่า เจลบีก็ไม่มีนะครับ ถ้าไม่ถอดดูนี่เรียบร้อยนี่อีกลูก ตัวนี้ มันไม่แตกนะแต่มันจะแตก นี่ครับ มันหลวม อืม เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนี้ครับ ตะแกรงก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับประมาณนี้ เดิมๆมีคนถามว่าทำไมไม่ดัดแปลงนู่นนี่นั่นครับผมเข็ดแล้วรถแต่ง มันยากครับไม่จำเป็นเลย มันอยู่ที่ฝีมือการเกี่ยวและทักษะคนขับครับ นี่ มันตัวนี้ก็น่าจะหมดด้วยเนี่ยเห็นไหมมันสึกเห็นไหมดูใกล้ครับเนี่ย พอพวกนี้สึกปุ๊บข้าวมันจะปั่นตรงนี้ไอห้องเก็บข้าวตรงเนี้ยมันจะอัดหนักพอมันอัดหนักปุ๊บข้าวมันจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นถัง รั่ว นะครับนี่ประมาณนี้ จริงๆล้าง จริงๆล้างนะครับแต่ แต่ว่าผมไปเกี่ยวหน้าปัง เกี่ยวหน้าปังให้ป้าครับห้าไร่มัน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 หนีไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเกี่ยว แม่นบ่ได้ เขาดึงลงรางก็ได้ดึงขึ้นเทิงก็ได้แม่นบ่
เดี๋ยว
ออกบ่นั่น
ออกแล้ว
เก็บน็อตใส่
บ่มีกอแกกเนาะ
ฮะ ยังก็
มีก็เจ
อันนี้เบอร์สิบก็มีตัว
มีบ่
มีลูกบอกก็มีเบอร์สิบก็มี
คือบ่บอก
เอา เดี๋ยวจะเปลี่ยนสกรูตัวยาวนี้นะครับเดี๋ยวไปลองดูว่า ถามตอนนั้นน่ะสิประมาณพันแปด สยามอะไรนะ ยันม่านี่ยอมรับว่าทนครับ ยอมรับว่าทนตอนนี้อะไรมีเกือบทุกชิ้นนะ ทน ข้อเสียของเขาคือ มันไม่มีคู่มือการซ่อมครับ มันบ่คือยิ้มเนี่ย <laughs>
ลืมเนาะ
มันบ่มีคู่มือการซ่อมเวลาเราซ่อมเราต้องเดาเอา คิดเอาเองครับ ก็เป็นมาจาก เป็นมาจากคูโบต้าแหละผมขายไปแล้วคูโบต้า สภาพก็ใช้ได้สี่ปีก็ยังไม่มีทะลุนะครับประมาณนี้ สมุดอะไรก็จะไม่มีมีแต่ศึกษาเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนี่ครับประมาณนี้ พอใช้ได้ ไอ้นี้ตามหลักมันต้องเปลี่ยน แต่ผมไม่เปลี่ยนครับ ประหยัดงบพี่น้อง ค่าเกี่ยวก็ถูกน้ำมันก็แพงไม่ต้องไปมากมายครับ ขอแค่ข้าวอย่ารั่วก็พอ เน้นข้าวห้ามรั่วครับ เน้นเลยอันไหนเน้นได้คือเน้นเน้นข้าวห้ามรั่ว
เน้นมากเลยใช่ไหม
ฮะ
เน้นมากเลย
เน้นมากเลยเนาะ เจ้าม้าแดงฮะ
ปุ๋ยมัดไว้
ถุงปุ๋ย <laughs> ปีที่แล้ว ปีที่แล้วถุงปุ๋ยมัดไว้ประมาณร้อยไร่สุดท้ายเพิ่นวะอยู่บ่ ฮะ
เอ้ย
ฮะ
ปีที่แล้วมูเขายังเขาเศร้าเกียวเขายังเกียว
ปีที่แล้ว เกี่ยวเด็กประมาณ อาทิตย์หนึ่งเลยบ่นาย อู้เกินเนาะสิบกว่ามื้อเนาะ ที่แบบว่าเกือบสว่างเกือบสว่าง
จากแล้วบ่ได้อยู่เนาะ
ไอ้นี่ตีไม้นะครับตีไม้หักแต่ปีนี้ผมจะไม่ใส่ตัวนี้ผุดโผล่ผมจะอุดเลย
เดือดร้อน
จะอุดเลยครับนี่ ก็โอ้ ถือว่าประสบการณ์เยอะพอสมควรครับเจ้าม้าแดง นี่ก็ ห้าปีนี้ครับปีนี้เป็นปีที่หมดงวดปีสุดท้าย โอ้โหหมดงวดแล้วน่าจะมีคลอดน้องใหม่หรือเปล่านี่ไม่รู้ต้องรอชมครับ ได้ปะ ฮะ
ไม่
ถอดใบน่ะสิดึงออกเลยแหละน่ะสิง่ายครับบ่ต้องถอดท่อหลายไง
อืม
เห็นเนาะ ดึงมาตั้งพุ่นก็ได้เออดึงมาตั้งพี่ก็ได้ง่ายกว่าเฮ็ดจังได เก็บใส่กันร่อนไว้ มันดึงข้าวไม่ขึ้นครับฝั่งนู้นน่าจะผอม มันยัง
อืม
นี่ช่างศูนย์ เรือใบไวกิ้งโอเวอร์แมนตามงกุฎ
มั่ว มงกุฎ
บ่
ศูนย์ศูนย์มงกุฎ
ศูนย์มงกุฎบ่
อืมมงกุฎนางสาวไทย
ส่งผมไปตลาดไหนเยอะส่งผมเยอะ ส่งผมไปตลาดไหนเยอะ
ตัดเองครับ
อืม
ส่องกระจกได้ตัดเลย
<laughs> ช่างตัดผม หรือวิจัย ออกมา ตัวนี้ก็ ปะผุเยอะครับทะลุโอ้ยปีที่แล้วถุงปุ๋ยมัดไว้เด้อพี่น้องนี่ อย่าว่ากันเด้อที่เขาเฮียเขายังกันได <laughs> ดึงออกมั้ง ออกมั้ง
เดี๋ยวเก็บก่อน
นั่นเป็นใบตก น่าจะเปลี่ยนปีที่แล้วโอ้ย นี่ มีบ่มีจระบีสักหยด
อ่ะเดี๋ยวใส่อ่ะ
ต้องถอดชุดหลังนำเนี่ย โอ้ เมบนาเลย
ดีแล้วกูอยู่นี่ ยังไม่ได้เยาดิ
แจ๋ว
โอ้บาดมือเลย
คมไหน
ซื้อไม้โหลด
ซื้อไหมมันผอม แต่เขาแก้ปัญหากันได้อยู่เด้ ที่ผมวนไว้ครับตัวนี้เป็นผมวนนะ เดิมๆคือมันหมด ทีนี้มันดึงข้าวไม่ขึ้นแล้ว พอมันดึงไม่ขึ้นปุ๊บมันออกข้างล่างเยอะมันกลายเป็นว่ามาอัดตัวนี้แล้วมันจะกินพวกเนี่ย
มันงอลงเลย
พวกเหล็กเนี่ย
ที่คือเห็ดแบบ ขึ้น
ถ้าเชื่อมวนข้างหลังไงเปลี่ยนใหม่ครับ ประมาณพันแปดน่าจะได้ เอาเอาใส่รถไปเลยนะ
นั่นนะ
อืม เดี๋ยวมามันก็ได้อย่าพอใส่
แล้วเอาไปขายต่อไป ขายรถที่
<laughs> แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้บ่น่าจะได้เปลี่ยนนะตัวนี้ใหม่ด้วยเนาะ
ไม่
ตัวนี้น่าจะเชื่อมเนี่ยเชื่อม
เปลี่ยนแล้ว
ตัวนี้เปลี่ยนอะไรกันบ่
ไหน
เออเขาเปลี่ยนหมดเลยได้นี่
เปลี่ยนแล้ว
ทั้งสองเลยเนาะ
โอ้โห
แมนแมนแมนตัวนี้ตัวตัวตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็เปลี่ยนแมนแหละ
ว่าเปลี่ยนแล้ว
เออใช่ใช่ผมเปลี่ยนแล้ว เหลือตัวตั้งกันเดียว ก็น่าจะได้ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย